สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพรถูกพันธ์ศูนย์สี่ห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวชยานีมะลิหวน ศูนย์สี่หนึ่ง ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราก็จะมาพาทำโจทย์เกี่ยวกับเวกเตอร์กันนะคะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ มาดูโจทย์กันนะคะ โจทย์กำหนดให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A เป็นจุดบนด้าน เอ ดี ซึ่ง เอ เอ็ม เท่ากับ หนึ่งส่วนห้า เอ ดี และ N เป็นจุดบนเส้นทแยงมุม เอ ซี ซึ่ง เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งส่วนหก เอ ซี ถ้า เอ็ม เอ็น เท่ากับ A คูณ เอ บี บวก B คูณ เอ ดี แล้ว A บวก B เท่ากับเท่าใดค่ะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ เขากำหนดให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วก็มาวาดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน วาดอย่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอย่างง่ายนะคะ กำหนดให้เป็นสี่เหลี่ยม A B C D และโจทย์บอกว่า M เป็นจุดบนด้าน เอ ดี ซึ่ง เอ เอ็ม เท่ากับ หนึ่งส่วนห้า เอ ดี เราจะแบ่งเส้น เอ ดี เป็นห้าส่วนนะคะ ดังนั้นจุด M จะเป็นจุดนี้ จุด M และ N เป็นจุดบนเส้นทแยงมุม เอ ซี งั้นเราสร้างเส้นทแยงมุม เอ ซี ขึ้นมาค่ะ และโจทย์บอกว่า เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งส่วนหก เอ ซี เราจะแบ่งเส้น เอ ซี เป็นหกส่วนนะคะ ได้หกส่วน ฉะนั้น จุดนี้จะเป็นจุด N ค่ะ ค่ะ ถ้า เอ็ม เอ็น เท่ากับ A คูณ เอ บี บวก B คูณ เอ ดี นะคะ เราจะกำหนดให้ เอ บี แทนเป็นเวกเตอร์ U นะคะ และ เอ ดี แทนเป็นเวกเตอร์ V เราจะมาแทน ซึ่ง เอ บี เท่ากับ ซี ดี ซี ดี จึงเป็นเวกเตอร์ U ด้วยนั่นเองนะคะ เส้น เอ็ม เอ็น คือตรงนี้ เราจะเห็นเวกเตอร์ เอ เอ็ม เอ็ม เอ็น และเวกเตอร์ เอ เอ็น ค่ะ จากรูปนะคะ จะเห็นได้ว่า เอ เอ็ม จะเท่ากับเวกเตอร์ v ส่วนห้านะคะ แล้วเราจะเห็นได้ว่า เอ ซี จะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ u นะคะ จากรูปเวกเตอร์ A N ตรงนี้นะคะ จะเป็นเวกเตอร์ A N เท่ากับ A C ส่วนหกค่ะ ดังนั้นนะคะ A N จะเท่ากับเวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ u ส่วนหกค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะได้สมการจากการบวกเวกเตอร์ในทิศทางทวนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็จะได้เป็น เอ เอ็ม บวก เอ็ม เอ็น ลบ เอ เอ็น เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งจากโจทย์เราจะเห็นว่าเขาจะคง เอ็ม เอ็น ไว้ทางซ้ายนะคะ เพื่อ เพื่อให้ง่ายต่อการแก้สมการเราก็จะคง เอ็ม เอ็น ไว้ทางซ้ายเหมือนกับเขานะคะ ก็จะได้เป็น เอ็ม เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น ลบ เอ เอ็ม นะคะ ซึ่งค่าของ เอ เอ็น และ เอ เอ็ม เราก็ทราบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็แทนค่าเลยค่ะ เอ เอ็น ก็คือ V บวก U ส่วนหก เอ เอ็ม ก็คือ V ส่วนห้า ซึ่งคอรนอของหกและห้าก็คือสามสิบนะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า วี บวก ห้า ยู ลบ หก วี ส่วน สามสิบ ห้า วี ลบ หก วี ก็คือ ลบ v บวก ห้า ยู ส่วนสามสิบ ซึ่ง ซึ่งจะได้ค่า a คือ ห้าส่วนสามสิบ และค่า b คือ ลบหนึ่งส่วนสามสิบ จากโจทย์นะคะ เขาให้หา a บวก b นะคะ ก็จะได้ a บวก b เท่ากับ ห้าส่วนสามสิบ บวก ลบหนึ่ง ส่วนสามสิบ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสามสิบ นั่นเองนะคะ เราสามารถตัดทอนได้นะคะ ก็จะเท่ากับ สองส่วนสิบห้า ค่ะ เราก็จะสามารถสรุปได้เลยนะคะว่า ถ้า เอ็ม เอ็น เท่ากับ A คูณกับ เอ บี บวก B คูณกับ เอ ดี แล้ว A บวก B เท่ากับ สองส่วนสิบห้า ค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ